สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม สิบสอง ล้อเข้าใหม่นะคะ เป็นหัว S เจ็ดร้อย นะคะ ของญี่ปุ่นนะคะ เข้ามาทั้งคันนะคะ เข้ามาประกอบในไทยนะคะ สิบสอง ล้อคันนี้จะเป็นหางโลเบตนะคะ จะขึ้นลงด้วยระบบไฮดรอลิกนะคะ พื้นไม้จะปูด้วยเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ไม้หนานะคะ ยางที่เห็นนะคะ จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ สองสี่ห้าเจ็ดสิบ อาร์ ขอบ สิบเก้าจุดห้า นะคะ สภาพโดยรวมนะคะทำสีใหม่นะคะ ทั้งหมดนะคะ สะพานท้ายจะเป็นแบบหนึ่งตอน สามารถปรับขึ้นลงไฮดรอลิกได้ ท่านใดสนใจนะคะ อู่เราตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ สามารถเข้ามาดูชมที่อู่ได้ อยู่มาลัยแมนกมสิบสี่ เดินทางสะดวกนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ มีทั้งระบบเงินสดและเงินผ่อนนะคะ หัวนี้เป็นหัวญี่ปุ่นแท้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูหัวข้างหน้าชัดๆอีกทีหนึ่งท่านใดสนใจไม่ว่าจะเป็นหัวลากหรือ สิบสอง ล้อนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิป ขอบคุณค่ะ